เสียมคือพวกหัวขโมย ประวัติศาสตร์ที่ชาวกัมพูชาถูกปลูกฝังมาให้เกลียดคนสยาม ประวัติศาสตร์นั้นทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆในอดีต ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี เพื่อสำนึกรักในบรรพบุรุษและรักบ้านเกิด รวมถึงเรียนรู้ความผิดพลาดจากอดีต แต่ในบางครั้งประวัติศาสตร์ก็มักถูกนำมาใช้ เพื่อการรักชาติสุดโต่งแบบเกลียดชังชาติพันธุ์อื่น แล้วสวมรอยทางความคิดว่าตนเป็นชนชาติที่ถูกกระทำจากอีกชนชาติหนึ่งเสมอในหลายๆประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศกัมพูชาที่ถูกปลูกฝังมาให้รู้สึกไม่ชอบคนสยาม เนื่องจากเป็นชนชาติที่เคยเข้ามารุกรานดินแดนเขมร และทำให้บ้านเมืองแตกพ่ายย่อยยับ ซึ่งนั่นก็จะเป็นชุดความรู้ของพวกเขาเพียงแค่ชุดเดียว คือชุดที่รู้สึกว่าตัวเองตกเป็นเหยื่อให้กับชนชาติหนึ่ง อย่างเช่นพวกสยาม ซึ่งสยามในปัจจุบันนั้นก็คือบรรพบุรุษของคนไทยนั่นเอง แม้เราคนไทยอาจจะมีบางช่วงเวลาที่ถูกปลูกฝังไม่ให้ชอบพม่าเช่นกัน เพราะพม่ามาทำให้กรุงศรีอยุธยาแตก และก็ชอบบุกตีอาณาจักรของสยามหลายครั้ง และภายหลังคนไทยบางส่วนจึงมองว่าที่พม่าไม่เจริญรุ่งเรือง ก็เป็นเพราะครั้งหนึ่งเคยได้นำทรัพย์สมบัติเงินทองต่างๆ ที่ได้จากกรุงศรีอยุธยาและวัดวาอารามไปใช้ แน่นอนว่าได้สร้างความเกลียดชังให้กับคนไทยไม่น้อย แต่หากท่านผู้ชมจะหันมามองประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกฝั่งบ้าง อย่างกัมพูชาเนี่ยนะคะ ที่ก็มองว่าทางสยามซึ่งเป็นบรรพบุรุษของไทย ไปรุกรานทำลายบ้านเมือง จุดศูนย์กลางของเขาหลายครั้ง ในแบบเรียนเขมรจึงพยายามสร้างภาพให้สยามเป็นผู้ร้าย เป็นโจรปล้นบ้านเมืองของเขมร จนพวกเขมรในอดีตเรียกคนสยามว่าเสียม ซึ่งแปลว่าพวกหัวขโมย หรือพวกโจรนั่นเอง ซึ่งการมองสยามหรือคนไทยในแง่ลบทางชุดความรู้ทางประวัติศาสตร์ของเขมรเป็นอะไรที่ดำมืดมากค่ะ เพราะพวกเขาเชื่อว่าที่บ้านเมืองเขมรต้องแย่มาจนถึงทุกวันนี้ ก็เพราะถูกชาวสยามปล้นเอาทุกอย่างไป ตั้งแต่สิ่งของมีค่าในบ้านเมือง แก้วแหวนเงินทอง ผู้คน แต่ที่ต่างจากไทยมองพม่าปล้นอยุธยาก็คือ เขมรเชื่อว่าสยามเอาไปทุกอย่าง ทั้งวัฒนธรรม เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย หรือแม้แต่พิธีกรรมต่างๆ สยามก็ขโมยไปหมด กัมพูชาในยุคนี้ที่ได้รับการเรียนการสอนมาแบบนั้น จึงมองว่าทุกอย่างที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นชุดไทย งานศิลปะไทย หรือการละเล่นละครวรรณกรรมต่างๆ ล้วนแล้วแต่ขโมยมาจากเขมรยุคโบราณทั้งนั้น เหตุนี้เมื่อชาวเน็ตเขมรกับชาวเน็ตไทยปะทะกัน ในชุดความรู้ประวัติศาสตร์ที่มีคนละแบบ เลยคุยกันไม่รู้เรื่อง ทั้งๆที่ทางฝั่งไทยก็พยายามจะอธิบายในหลายกรณี เช่น ในช่วงของเจ้าสามพระยา ที่ทางเขมรและนักประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสเชื่อว่าเจ้าสามพระยา กษัตริย์กรุงศรีอยุธยา มีส่วนสำคัญที่ทำให้นครวัดนครธมล่มสลาย โดยการยกกองทัพเข้ามาโจมตี ซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ชุดความรู้ทางประวัติศาสตร์มาว่า ฝ่ายกรุงศรีอยุธยาเป็นฝ่ายที่รุกราน ซึ่งหากดูกันในประวัติศาสตร์ไทยบ้าง ก็จะเห็นว่าทางกษัตริย์เขมรในเวลานั้น ได้ส่งกำลังไพร่พลมากวาดต้อนผู้คน ในเขตขอบขันธสีมากรุงศรีอยุธยา จนเกิดความเสียหาย ทำให้เรื่องนี้ทราบไปถึงเจ้าสามพระยา พระองค์จึงยกกองทัพใหญ่เข้าไปโจมตี จุดศูนย์กลางทางอำนาจของกัมพูชาธิบดี อย่างเป็นเรื่องเป็นราว และนั่นก็นำมาสู่การเสียเมืองอันเป็นจุดศูนย์กลางในที่สุด ซึ่งจุดตรงนี้ก็มีเนื้อหาข้อมูลที่สุ่มเสี่ยงอยู่ ทั้งทางประวัติศาสตร์ไทยและเขมรว่า ทางกรุงศรีอยุธยาได้กวาดต้อนไพร่พลของทางฝ่ายเขมร กลับไปกรุงศรีอยุธยาจำนวนมากจริงค่ะ และได้นำช่างแขนงต่างๆ และผู้เป็นปัญญาชน อีกทั้งของมีค่ากลับไปกรุงศรีอยุธยา ซึ่งก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์เช่นนี้เป็นในทุกๆเมืองที่แพ้สงครามสมัยโบราณ ที่จะต้องยึดบ้านเมือง ผู้คนสมบัติไป แต่จะมากน้อยขนาดไหนนั้น ในยุคเจ้าสามพระยา ทั้งประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์เขมรก็ไม่ได้ระบุไว้ค่ะ แต่ประเด็นนี้ชาวเขมรในยุคหลังๆเชื่อกันว่าอยุธยาได้นำทรัพย์สินโบราณของเขากลับไปเป็นจำนวนมาก แต่หากชาวกัมพูชาลองใจเย็น แล้วฟังประวัติศาสตร์ไทยเล่าต่อไปก็จะเห็นว่าเจ้าสามพระยาได้รับสั่งให้พระราชโอรสองค์หนึ่งขึ้นมาปกครองเมืองเขมร และเจ้าสามพระยาพระองค์ก็ทรงเสด็จกลับ เรื่องนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเจ้าสามพระยาไม่ได้เป็นผู้ทำลายนครวัดนครธมชนิดที่แบบย่อยยับล่มสลายแบบที่เข้าใจกัน แต่ยังคงเป็นเมืองอยู่เช่นเดิม ผู้คนอาจน้อยลง และได้แต่งตั้งให้พระราชโอรสองค์สำคัญเป็นเจ้าปกครองด้วย แสดงให้เห็นว่าเขมรในเวลานั้น จุดศูนย์กลางไม่ได้ถูกทำลาย แต่สิ่งที่ทำให้ศูนย์กลางทางอำนาจของเขมรต้องล่มสลายจริงๆนั้น มาจากพวกเขมรด้วยกันเอง ที่ไม่สามารถจะรั้งเอาเมืองใหญ่ขนาดนั้น ไว้ในการปกครองดูแลให้ทั่วถึงได้ ภายหลังเมื่อเขมรคิดกบฏต่ออยุธยา และทำการประกาศเอกราชขึ้น ก็ได้จับข้าราชการกรุงศรีอยุธยา และกำลังไพร่พลบางส่วนประหารชีวิต เหตุนี้เมื่อเขมรมีการตอบโต้อย่างรุนแรงเช่นนั้น ก็เกรงกลัวว่าในภายหลังอยุธยาจะยกทัพมาอีก จึงเป็นเหตุให้ผู้นำเขมรในเวลานั้น คิดว่าเมืองพระนครหลวงพระนครธมใหญ่เกินไปที่จะปกครองได้ จึงได้ย้ายราชธานี และอีกนัยยะหนึ่งก็เพื่อหนีกองทัพกรุงศรีอยุธยา โดยการตั้งเมืองเข้าไปลึกกว่าเดิม ต่อมาภายหลังเมื่อเขมรเริ่มกลับมามีเสถียรภาพ มีกำลังไพร่พล ก็เริ่มทำนิสัยเช่นเดิมอีก คือการกวาดตีต้อนหัวเมืองเขตขอบขันธสีมาของกรุงศรีอยุธยาอีก ในช่วงเวลาที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิกษัตริย์อยุธยากำลังติดศึกอยู่ ภายหลังพระองค์เสด็จยกทัพไปปราบพวกเขมรที่มีเมืองจุดศูนย์กลางคือเมืองละแวก แต่ทว่าเมื่อเจ้ากรุงละแวกเห็นกองทัพของอยุธยายกมาจำนวนมากก็เกิดเกรงกลัว จึงทำทียอมออกมาสวามิภักดิ์ต่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิฝ่ายอยุธยาเมื่อเห็นว่าละแวกยอมแพ้ก็ให้โอกาสไม่เข้าปล้นเมืองทำให้ไพร่บ้านพลเมืองชาวเขมรได้รับความลำบากจึงยอมเป็นไมตรีด้วยแต่เมื่อเหตุการณ์นี้ผ่านไปไม่นานเจ้าเขมรก็ไม่ได้คิดสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในภายหลังอยุธยาได้เสียกรุงครั้งที่หนึ่งเจ้าละแวกก็ได้ฉวยโอกาสขึ้นมาประกาศเอกราชเป็นใหญ่ขึ้นอีกครั้งและยกทัพบุกเข้ามาตีกรุงศรีอยุธยาถึงเขตกำแพงเมืองพระนครคราวนั้นได้ปล้นเอาทรัพย์สินไพร่บ้านพลเรือนและได้ไพร่พลที่กวาดต้อนปล้นไปจากกรุงศรีอยุธยาจำนวนไม่น้อยรวมถึงได้ปล้นเอาเทวรูปจำนวนหนึ่งไปด้วยซึ่งเรื่องเหล่านี้ค่ะชาวเขมรในยุคปัจจุบันแทบจะไม่มีความรู้ทางประวัติศาสตร์เลยว่าบรรพบุรุษของพวกเขาเองก็ไม่ได้ใส่ซื่อบริสุทธิ์และทำตัวเป็นผู้ล่าฉวยโอกาสตีอยุธยาในช่วงเวลาที่อ่อนแออยู่เช่นกันต่อมาเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ขึ้นมามีบทบาทช่วยปกป้องกรุงศรีอยุธยาให้พ้นจากภัยคุกคามของหงสาวดีและละแวกที่พยายามฉวยโอกาสซ้ำเติมกรุงศรีอยุธยาโดยการยกทัพมาตีกวาดต้อนไพร่บ้านพลเมืองในเขตอยุธยาอยู่หลายครั้งจนในที่สุดก็มีครั้งหนึ่งที่เขมรได้รู้ข่าวว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นทรงมีพระปรีชาสามารถได้ทรงมีชัยชนะในการสู้รบกับหงสาวดีเป็นหลายครั้งจนในที่สุดสมเด็จพระนเรศวรพระราชโอรสของพระมหาธรรมราชากษัตริย์อยุธยาก็ได้ประกาศอิสรภาพจากหงสาอย่างองอาจไม่ได้เกรงกลัวต่อหงสาวดีหรือชาวพม่ารามันทำให้เจ้าละแวกหรือกษัตริย์เขมรในตอนนั้นเกิดความเกรงกลัวในพระบรมเดชานุภาพจึงยอมเข้ามาขอสวามิภักดิ์เจริญสัมพันธไมตรีกับกรุงศรีอยุธยาในครั้งนั้นซึ่งสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็ทรงมีพระเมตตาเห็นแก่ไพร่บ้านพลเมืองของทางฝั่งเขมรและทางฝั่งสยามว่าจะได้ไม่ต้องมาเบียดเบียนกันให้ล้มตายจึงทรงยอมรับพระราชไมตรีตามธรรมเนียมของพระมหากษัตริย์ผู้เป็นพระราชาโดยธรรมเจริญโดยธรรมแต่แล้วเมื่อเกิดศึกกับหงสาวดีอีกครั้งน้องชายของเจ้าละแวกก็ได้ก่อเรื่องให้ขุ่นเคืองกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและได้เข้าไปยุยงเจ้าละแวกผู้เป็นพี่ชายให้แข็งเมืองไม่ขึ้นกับกรุงศรีอยุธยาจนภายหลังเมื่ออยุธยาติดศึกกับหงสาวดีในศึกครั้งสำคัญที่พระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์แห่งหงสาวดีทรงยกทัพใหญ่จำนวนเรือนแสนมาปิดล้อมกรุงศรีอยุธยาด้วยพระองค์เองคราวนั้นก็ต้องถือว่าอยุธยาอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรและสมเด็จพระนเรศวรมหาราชก็ต้องใช้กลยุทธ์ทางศึกมากมายทั้งรุกและทั้งรับแต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็กลับมาเกิดขึ้นอีกเมื่อฝ่ายเขมรได้ฉวยโอกาสยกทัพเข้ามาปล้นบ้านเมืองในเขตกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง ซึ่งก็ไม่รู้นะคะว่าเรื่องเหล่านี้ที่เขมรได้ก่อเรื่องก่อความหนักใจให้กับกรุงศรีอยุธยาเป็นหลายครั้งชาวเขมรหรือชาวกัมพูชาในยุคปัจจุบันจะรับรู้กันหรือไม่เพราะบางทีบรรพบุรุษของเขาก็ไม่ได้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกกระทำมาโดยตลอดดังที่พวกเขาได้เข้าใจแต่เป็นเสมือนเสือร้ายที่รอจะขย่ำเหยื่อเวลาที่เผลอซะมากกว่าต่อมาเมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงขึ้นครองราชย์ก็ทรงมีพระราชดำริตรัสเกี่ยวกับพวกเขมรและเจ้าละแวกซึ่งทรงคับแค้นพระทัยอย่างมากจนภายหลังนำมาสู่การยกทัพของอยุธยาที่ยกไปตีละแวกถึง2 ครั้งซึ่งในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของเขมรและแล้วในสงครามครั้งที่2เขมรก็ต้องมาเสียเมืองให้กับกรุงศรีอยุธยาแต่ในสงครามรอบนั้นสมเด็จพระนเรศวรก็ไม่ได้ทรงทำลายเมืองจนย่อยยับเพราะเมื่อทรงชนะศึกและประหารเจ้าละแวกได้แล้วก็ทรงแต่งตั้งให้มีเจ้าเมืองคนใหม่และในภายหลังก็ยังยกย่องให้พระราชธิดาของเจ้าละแวกพระองค์ถัดไปเป็นพระมเหสีองค์หนึ่งของพระองค์ด้วยจากนั้นทางอยุธยาก็ยังมีส่วนสำคัญในหลายครั้งที่เข้าไปเคลียร์สถานการณ์ปกป้องเจ้าเขมรไม่ให้ถูกฝ่ายผู้ก่อการกบฏเข้ายึดอำนาจได้จนในที่สุดเขมรก็กลับมามีเสถียรภาพและอยุธยาก็ผลัดเปลี่ยนแผ่นดินไป2รัชกาลจนมาถึงในรัชกาลของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมเขมรก็ออกลวดลายอีกครั้งเมื่อได้ย้ายเมืองหลวงหนีอยุธยาไปแบบดื้อๆแถมยังประกาศเอกราชไม่ขึ้นกับอยุธยาอีกและก็มีใจออกห่างไปคบคิดกับพวกยวนจนในที่สุดอยุธยาต้องส่งกองทัพเข้าไปปราบแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะทางเขมรยอมแลกเงื่อนไขหลายอย่างเพื่อได้กำลังไพร่พลของยวนมาป้องกันเมืองแต่ผลสุดท้ายแล้วเขมรก็ถูกยวนยึดอำนาจภายในจนในที่สุดเชื้อพระวงศ์เขมรหลายคนต้องเผ่นหนีมาพึ่งกรุงศรีอยุธยาอีกรอบและอยุธยาก็ต้องส่งกองทัพเข้าไปช่วยเจ้าเขมรอีกหลายครั้งจนเจ้าเขมรพระองค์หนึ่งถึงกับร้องไห้ต่อหน้าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระกษัตริย์อยุธยาที่ทรงมีพระเมตตารับสั่งให้ยกทัพไปช่วยเจ้าเขมรหลายรอบในการรวมแผ่นดินและให้เจ้าเขมรได้ขึ้นมามีอำนาจอีกเรื่องราวก็ผ่านไปค่ะจนเสียกรุงครั้งที่สองต่อมาในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ก็ทรงอุปถัมภ์เจ้าเขมรซึ่งเจ้าเขมรบางองค์ก็ถูกนำมาชุบเลี้ยงอยู่ที่กรุงรัตนโกสินทร์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์และกษัตริย์สยามในเวลานั้นยังทรงช่วยทั้งในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆศิลปะและในทุกๆเรื่องที่กษัตริย์เขมรต้องการเพราะทรงมีเมตตาต่อเจ้าเขมรเป็นอย่างมากในสถานะเมืองประเทศราชแต่ลูกหลานเจ้าเขมรก็ไม่ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณกลับมีใจออกห่างอีกครั้งไปเข้ากับฝรั่งเศสและยอมให้ฝรั่งเศสใช้ดินแดนของตน ภายหลังก็เกิดความวุ่นวายภายในของชาวเขมรขึ้นมาอีก จนอยู่ในยุคของเขมรแดง ที่มีการฆ่าล้างขั้วอำนาจอีกฝั่งหนึ่ง จนราบคาบ และขนบธรรมเนียมประเพณีหลายอย่าง ก็ได้สูญหายไปตั้งแต่ในช่วงเวลานั้นด้วย ปัจจุบันในแบบเรียนหนังสือเขมรก็มีแค่ความรู้ทางประวัติศาสตร์เพียงเบื้องต้นเท่านั้น และเป็นเพียงประวัติศาสตร์หน้าเดียว หน้าที่ว่าพวกเสียมและพวกยวนเป็นพวกเอาเปรียบเขมร และพวกเสียมก็เป็นพวกหัวขโมย ขโมยทั้งทรัพย์สิน ทรัพยากร ศิลปะวัฒนธรรมทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขมร ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้ว ไม่มีเจ้าสยามพระองค์ใดเลย ที่ทรงฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ หรือทำลายบ้านเมืองของกัมพูชา จนสิ้นซากไร้รากไร้วัฒนธรรม แต่สิ่งที่กัมพูชาได้รับผลกระทบมาจวบจนยุคปัจจุบันนั้น เป็นเหตุและผลที่เกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองของเขมรอย่างต่อเนื่อง มาหลายยุคหลายสมัย และพวกเขมรเองก็รบกันเอง หักหลังกันเองมาทุกยุคเช่นกัน เหตุนี้จึงอยากที่จะมาปลักปลำโทษคนสยามว่าเป็นพวกเสียมหัวขโมย ปล้นเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเขมร ส่วนทุกท่านคิดยังไงกับเรื่องนี้นั้น อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างค่ะ เราเชื่อกันว่าทุกท่านก็คงจะมีประวัติศาสตร์ในชุดความคิดของทุกท่านอยู่ อย่าลืมเล่าให้แอดมินฟังบ้างนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ